ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับผมเอง ICE Kung Channel นะครับ ซึ่งมีคนมาขอกันว่าให้พี่สอนทำบั๊กหน่อย ซึ่งผมอาจจะ late ๆมายาวนานมากเลย วันนี้ผมก็ได้ทำการมาสอนแล้วนะครับ เรียบร้อย สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่คือ อี เอ็กซ์ พี จะไม่มีสักอันเลยนะ นี่ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาอยู่ตรงนี้ มีความอึดอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้าน แต่ของผม เจ็ดสิบสาม บี นะครับ ก็เลยทำให้ต่อยหินนี้ได้ ซึ่งมันแล้วแต่จำนวนที่บั๊กมันจะติดเวลนะครับ ถ้าเกิดใครทำแล้ว แล้วมันอยู่ที่เวล ยี่สิบ แสดงตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวล ยี่สิบ ไปเลยอะ แสดงว่าทำบั๊กตัวนั้นไม่ติดนะครับ ซึ่งผมทำไอ้ตัวนี้ติดนะ ติดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาดูกันว่าทำยังไง คือให้เราทำอย่างนี้กดที่สัตว์เลี้ยงเรื่อยๆ นี่ มันก็จะขึ้นนะ ว่าบั๊กเราขึ้นไหม นี่ นะครับ อุ้ย อ้าว เผลอกดลงแข่ง ไม่เอา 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 ไม่ลง ไม่ลง เอ้า ไม่มีใครลงนี่หว่า เออ ไม่น่าตายเลย แป๊บนึง ขอเอาไอ้นี่ก่อน ผมไม่ลงนะเมื่อกี้ เพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่อยากลงนะครับ มาสอนทำบั๊กอยู่นะ ก็นะ ต่อ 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 เมื่อกี้ยัง ยังไม่เสร็จนะ ซึ่งจะเป็น อี โว หรือไม่ อี โว ก็ได้นะ ซึ่งถ้าทำบั๊กนะครับ นี่ ตอนนี้บั๊กหกร้อยแล้ว ของผมนะครับ ถ้า ยี่สิบ นาทีมันจะได้ตัวละ หนึ่งหมื่น นะ ส่วนออร่าของผมมันจะได้บวกทีละสิบ เพราะว่าผมรีประมาณนี้เลยนะครับ
ไหม
ก็ต่อยไปเรื่อยๆนะ ต่อยกว่าบั๊กมันจะ
ทำไมอ่ะ นายก็กินเจไง
ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่จะ
อะไรอ่ะไม่กินอยู่
เอ เอฟ เค นะครับก็ต่อยไปเรื่อยๆทั้งคืนเลย
กินแบบไหนไง
เพื่อที่บั๊กจะได้เยอะๆนะครับ
เอ้าก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
สำหรับคนยิ่งรียิ่งเยอะขึ้นไปใหญ่ บั๊กมันก็จะบวกเยอะนะครับ เหมือนผมเลย เหมือน เอฟ ซี ผมเลยนะครับ แต่ละคนที่เขารีกันเยอะๆนะครับ บางคนรีเป็นหมื่นก็มีนะครับ โดยรีกันแบบโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ ก็มีเยอะเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้แล้วกันสำหรับการทำบั๊กนะครับ ไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้ทำบั๊กง่ายที่สุดแล้ว อ่ะ มาดูบั๊กนี่ ทำแค่แป๊บเดียว หนึ่งพัน แล้วไง อืม แค่แป๊บเดียวนะครับ ก็ใครอยากจะได้บั๊กก็อย่าลืมมากดไลค์กันแล้วกันนะครับ ซึ่งผมจะแจกในวันไหนนั้นตอนที่ไลค์เยอะๆนะครับ ผมจะกลับมาแจกนะครับ ซึ่งผมจะแจกตอน สามพัน ซับฮะ อืม แต่ถ้าใครอยากจะให้แจกตอนก่อน สาม สามพัน ซับนะครับ ต้องขอคนไลค์แล้วขอไลค์สัก หนึ่งร้อยละกัน เพื่อที่จะได้แจกกันไวๆนะครับ บั๊กนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ